สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลุซ่า Channel นั่นเองนะครับ วันนี้พลุก็จะมารีวิวนะครับในส่วนของ senka นะครับ Perfect Whip Acne Care นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะฮะก็คือทำไมพูถึงเริ่มใช้ตัวนี้นะครับ ก็คือเริ่มแรกเลยก่อนอันนี้พูก็ใช้นะครับโฟมล้างหน้ามาหลายตัวมากนะครับ ก็คืออาจจะบอกชื่อได้คือพวกแบบ Acne Aid นะครับอะไรแบบนี้ก็คือใช้มาเยอะแล้วก็ช่วงนั้นนะครับ ก็คือไปวัตสันแล้วก็มันก็ลดราคาพอดีก็เลยซื้อมาใช้ดู แต่ว่าผู้ใช้อีกสูตรนะครับ ที่ว่ามันเป็นสีฟ้าเนาะ ก็คือช่วงนั้นมันลดราคาก็เลยซื้อมาใช้นะฮะพอซื้อมาปุ๊บแต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้ลองใช้เนาะก็คือตอนนั้นก็ใช้ในส่วนของ Acne Aid เสร็จให้มันหมดไปก่อนละพอหมดปุ๊บ พอหมดพอดีก็เลยลองเอา senka Perfect Whip มาใช้ดูก็เลยพอลองใช้ไปก็ใช้ดี สิวไม่ขึ้นอะไรแบบนี้แต่ว่าแบบคือเป็นคนสิวขึ้นง่ายเนาะอ่ะก็คือสิวขึ้นนะฮะแล้วก็คือใช้ดีมากนะครับ แล้วก็ไม่กี่วันเนี่ยก็เลยลองไปซื้อแบบสูตรอันนี้มาใช้ดู เห็นปะมันจะเป็นสูตรในส่วนของลดโอกาสการเกิดสิวนะฮะสูตรนี้นะฮะ ก็คือราคาจำไม่ได้เนาะ60 หรือ 80 บาทนี่แหละนะฮะก็เลยซื้อมาใช้ดูนะครับ ก็คือใช้ดีมากนะครับ ก็คือแบบเนื้อมันนุ่มมากแบบชอบตีโฟม แล้วก็มา ทามาแบบล้างหน้าครับ ก็คือดีมากอันนี้คือล้างหน้าได้สะอาดมากนะครับ แต่ว่าคือคนที่แต่งหน้านะครับ ควรที่จะใช้ cleansing ก่อนเนาะแล้วก็ใช้ในส่วนของโฟมล้างหน้าตัวนี้นะฮะก็ใครสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะไปซื้อได้นะครับ ตอนนี้ที่วัตสันก็มีลดราคาเยอะแยะมากมายมีหลายสูตรอะไรเนี่ยที่สนใจนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัตสันบูธนะครับ ร้านยาต่างๆนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็คือที่ไว้ อันนี้ไม่ได้ไว้หนวดนะครับ อันนี้คือที่โกนหนวดนะครับ ก็คือลืมไว้ที่ชุมพรนะครับ พอกลับกรุงเทพมาก็ไม่ได้เอามาก็เลยแบบอยู่ห้องไม่ได้ออกไปซื้อก็เลยแบบ ไว้หนวดไปก่อนนะฮะก็บ๊ายบายนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งให้พูด้วยนะครับ บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ